ที่เคารพผมนายทรงศักดิ์ส่งเสริมอุดมชัยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นครสวรรค์เขต2พรรคเพื่อไทยเรื่องที่1จากที่ผมได้ลงพื้นที่รับฟังปัญหาข้อร้องเรียนและปัญหาผู้นำท้องถิ่นท้องที่ณที่สำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกดนำโดยนายฉลองจำนงนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกดและท่านกำนันบัญชาชื่นชาติและผู้ใหญ่ทุกหมู่และสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลทุกท่านปัญหาขอขยายเขตประปาส่วนภูมิภาคเนื่องจากตำบลหนองกดเป็นตำบลใหญ่มีพื้นที่ประมาณ 83,000 กว่าไร่มี 17 หมู่บ้านประชากรหนาแน่นมีจำนวนประชากร 20,000 กว่าคนและอยู่ห่างจากตัวจังหวัดนครสวรรค์ 4 กิโลเมตรแต่น้ำประปาที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน มีทั้งใช้ประปาส่วนภูมิภาคและประปาหมู่บ้านประปาหมู่บ้านยังไม่มีคุณภาพประปาส่วนภูมิภาคไม่ทั่วถึงปัญหาอุปสรรคแหล่งน้ำดิบและงบประมาณที่จะดำเนินการขยายเขตจึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาจัดสรรงบประมาณและบรรเทาความเดือดร้อนให้พี่น้องประชาชนด้วยครับเรื่องที่2โครงการวานท่อขยายเขตจำหน่ายน้ำประปาหมู่1ถึงหมู่9ตำบลยางขาวอำเภอพยุหคีรีพี่น้องชาวตำบลยางขาวอำเภอพยุหคีรีฝากขอบคุณประปาส่วนภูมิภาคเขตที่10ที่ได้ขอรับการจัดสรรงบประมาณปี 2567 ไว้แล้วนั้นตามปฏิทินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2567 ฉบับปรับปรุงว่าแล้วเสร็จเดือนพฤษภาคมครับเรื่องที่3ขอขอบคุณการประปาส่วนภูมิภาคเขต10ที่อนุมัติก่อสร้างสถานีจ่ายน้ำประปาตำบลนิคมเขาบ่อแก้วอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ขนาด 1,000 ล้านลูกบาศก์เมตรการประปาส่วนภูมิภาคสาขาพยุหคีรีครับกราบขอบพระคุณครับเรื่องที่4หมู่ที่1เชื่อมต่อหมู่ที่7ตำบลยางตาลอำเภอกกพระจังหวัดนครสวรรค์ผิวจราจรมีปัญหาชำรุดเสียหายเวลาสัญจรไปมาเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งพี่น้องประชาชนได้รับการเดือดร้อนและได้รับการร้องเรียนเป็นอย่างมากครับฝากท่านประธานสภานำปัญหาทั้งหลายที่กล่าวมาข้างต้นส่งต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เร่งแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนโดยเร่งด่วนครับกราบขอบพระคุณท่านประธานสภามากครับ
ครับขอบคุณครับ